การกำหนดเป้าหมายทางการตลาดคือ กระบวนการระบุและเข้าใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณอย่างละเอียด เพื่อให้คุณสามารถส่งข้อความทางการตลาดที่เกี่ยวข้องและมีประสิทธิภาพได้ กลยุทธ์การกำหนดเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณ เพิ่มยอดขายและรายได้ ปรับปรุงผลตอบแทนจากการลงทุนทางการตลาด ROI สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับลูกค้า เสริมสร้างแบรนด์ของคุณ ขั้นตอนในการกำหนดเป้าหมายทางการตลาด 1. กำหนดเป้าหมายทางการตลาดของคุณ เริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดที่ชัดเจนและวัดผลได้เป้าหมายเหล่านี้อาจรวมถึงการเพิ่มยอดขาย 10% ในไตรมาสหน้าหรือสร้างการรับรู้ของแบรนด์ในกลุ่มเป้าหมายใหม่ 2. ระบุกลุ่มเป้าหมายของคุณ กลุ่มเป้าหมายของคุณคือกลุ่มคนที่คุณต้องการขายสินค้าหรือบริการของคุณทำความเข้าใจข้อมูลประชากรศาสตร์จิตวิทยาและพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายของคุณ คุณสามารถใช้ข้อมูลจากการวิจัยตลาดการวิเคราะห์ลูกค้าและโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างโปรไฟล์ลูกค้าเป้าหมายที่ละเอียด 3. แบ่งส่วนตลาดของคุณ แบ่งตลาดของคุณออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ที่มีความต้องการและความสนใจคล้ายคลึงกันสิ่งนี้จะช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายข้อความทางการตลาดของคุณให้กับแต่ละกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. เลือกช่องทางการตลาดของคุณ เลือกช่องทางการตลาดที่กลุ่มเป้าหมายของคุณใช้เวลาตัวอย่างช่องทางการตลาดได้แก่โซเชียลมีเดียอีเมลการค้นหาแบบมีชำระเงินและโฆษณาแบบดั้งเดิม 5. พัฒนาข้อความทางการตลาด พัฒนาข้อความทางการตลาดที่เกี่ยวข้องและมีประสิทธิภาพสำหรับแต่ละกลุ่มเป้าหมายของคุณข้อความของคุณควรเน้นไปที่ความต้องการและความสนใจเฉพาะของแต่ละกลุ่ม 6. วัดผลลัพธ์ ติดตามผลลัพธ์ของแคมเปญทางการตลาดของคุณและทำการปรับเปลี่ยนตามความจำเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจะช่วยให้คุณระบุสิ่งที่ได้ผลและสิ่งที่ไม่ได้ผล เพื่อให้คุณสามารถปรับปรุงแคมเปญของคุณได้อย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับสำหรับการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพ 1. ใช้ข้อมูล ใช้ข้อมูลจากการวิจัยตลาดการวิเคราะห์ลูกค้าและโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างโปรไฟล์ลูกค้าเป้าหมายที่ละเอียด 2. เฉพาะเจาะจง กำหนดเป้าหมายข้อความทางการตลาดของคุณให้กับกลุ่มเป้าหมายย่อยๆ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณส่งข้อความที่เกี่ยวข้องและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. วัดผลและปรับเปลี่ยน ติดตามผลลัพธ์ของแคมเปญทางการตลาดของคุณและทำการปรับเปลี่ยนตามความจำเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลจะช่วยให้คุณระบุสิ่งที่ได้ผลและสิ่งที่ไม่ได้ผล เพื่อให้คุณสามารถปรับปรุงแคมเปญของคุณได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องมือการกำหนดเป้าหมายทางการตลาด มีเครื่องมือมากมายที่สามารถช่วยให้คุณกำหนดเป้าหมายแคมเปญทางการตลาดของคุณได้ เครื่องมือเหล่านี้รวมถึง 1. แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่มีตัวเลือกการกำหนดเป้าหมายที่ช่วยให้คุณสามารถกำหนดเป้าหมายโฆษณาของคุณไปยังกลุ่มเป้าหมายเฉพาะตามข้อมูลประชากรศาสตร์ความสนใจและพฤติกรรม 2. แพลตฟอร์มการตลาดทางอีเมล แพลตฟอร์มการตลาดทางอีเมลหลายแห่งช่วยให้คุณสามารถแบ่งกลุ่มรายชื่ออีเมลของคุณออกเป็นกลุ่มย่อยๆ และกำหนดเป้าหมายข้อความทางการตลาดของคุณไปยังแต่ละกลุ่มได้ 3. เครื่องมือวิเคราะห์เว็บ เครื่องมือวิเคราะห์เว็บเช่น Google Analytics สามารถช่วยให้คุณเข้าใจว่าผู้เข้าชมเว็บ